คือตั้งตั้งไปแต่จำได้ว่าช็อตเนี้ยคือช็อตสุดท้ายเลยที่ขากลับ
ใช่ช็อตที่เผยแพร่ในออนไลน์ป่ะ
อ่า
ช็อตนี้เหรอ
ใช่
แล้ว
แล้วตกเลย
อันนี้ช็อตสุดท้ายเหรอ
อืม เพราะกล้องมันจะเอียงแค่ได้แค่นี้มันก็
ไม่รู้อ่ะ
แค่นี้แหละ
อืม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 
มันก็ตกเลย แล้วใครจะรับผิดชอบ
ก็ไม่รู้
นี่เนี่ยคิดตอนบินเนี่ยแปดช็อต
บินมาแปดช็อต
อืม
หมายถึงว่าบินมาแปดก่อนที่จะตก
ใช่เป็นเป็นช็อตที่แปดที่ตก
ช็อตที่แปดที่ตก
อ่าเราจะบินวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ่า
บินมาเจ็ดช็อต ช็อตที่แปดตกเจ็ดแปด ตกนี่มันเลขอะไร ศูนย์ หรืออะไรไม่รู้อยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลนี่ให้ดู
เอาอีกแล้วโอ้โห
ไม่ได้ว่าปั่นกระแสหรือว่าอะไรนี่ให้ดูว่าอันนี้คืออะไรช็อตที่เราบินมาแล้วไม่ตก
อันนี้อันนี้ช็อตแรกเลย
ช็อตแรกเอาช็อตสอง
อืม ช็อตสองก็ จะเป็นช็อตนี้
ไล่ไป
อืม
อันนี้เป็นที่แบตไหม ถ้าแบตเสื่อมมันก็น่าจะบินไม่ได้ตั้งเจ็ดช็อตเจ็ดช็อตนี่นานไหมล่ะ
ก็ก็ช็อตละประมาณแค่ กี่นาทีก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่ไม่นาน
ไม่นาน เอาไล่ไปพี่
อืม
ไหนช็อตช็อต ไล่ไปไหนช็อตสุดท้ายอยู่ไหนช็อตเจ็ด
ช็อตอ่าช็อตเจ็ดก่อน
ช็อตเจ็ดนี่คือก่อนที่จะหล่นเนาะ
ช็อตเจ็ดก่อนแล้วแปดถึงหล่น
แปดถึงหล่น
อืม
ช็อตหนึ่งถึงเจ็ดเนี่ย อ่าได้บิน บนสุดไหมได้บินอยู่บนรอยพระบาทไหม
ไม่ไม่ลงไปช็อตที่แปดเนี่ยรอยพระบาทเลย
ช็อตที่แปดนี่คือช็อตที่สูงที่สุดช็อตที่กำลังจะข้ามรอยพระบาทถูกต้องไหมตามความเชื่อเขา
สูงที่สุด ใช่ใช่ อันนี้คือถอยถอยออกมา
เหรอ อันนี้ถอยคือไม่ได้ไม่ไปอยู่ข้างบน
อ่า ใช่แต่ช็อตนี้เป็นช็อตที่บินจาก จากช็อตที่เจ็ดคือบินกลับมา
บินกลับมาจะถึงตรงไหน
อ่า จะถึงตรงรอยพระบาทนี่แหละ
อ่า
เนี่ยแหละตรงนี้แหละ
อ่านี่นี่แล้วก็ นี่ช็อตสุดท้ายพอดี
อันนี้ อันนี้ไม่ใช่
แล้ว อะไรอ่ะ
อะไรโผล่มาน่ะ
อะไรโผล่มาเมื่อกี้แป๊บๆอ่ะ เฮ้ยขนลุกเลย
ไม่
เมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้เมื่อกี้
อันนี้มัน
ใบพัดเหรอ
ใบพัดเปล่า
อ๋อใบพัดเหรอเดี๋ยวดิ อันนี้อะไรอ่ะ
ใช่ใบพัดไหม
เฮ้ย ใบพัดหรือนก
โอ้ย
ปิวเลยอ่ะใบพัด
อะไรอ่ะเดี๋ยวดิดิ
นี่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 อะไร
เนี่ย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  เฮ้ยเฮ้ย
กล้องปะ อะไรวะ
อะไรอ่ะเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วไงต่ออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สุดท้าย ฟึบ
นี่สุดท้ายมันเป็นอันนี้
อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แบตมันเสื่อม
อืม
แต่แบตบินมาก่อนหน้านี้หลายงานป่ะ
ก่อนหน้านั้นสามวันก็ขึ้นอยู่
ขึ้นอยู่
ใช่
ชาร์จมาก่อนไหม
ใช่
ก่อนบินก็ชาร์จ
เพราะว่า
แล้วก่อนขึ้นก่อนจะตกก็บินอยู่ใช่ไหม
บินอยู่
บินอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
บินอยู่อีกประมาณเจ็ดช็อต
บินแล้ว
อยู่แล้ว
คิดว่าถ้าถ้าถ้าเกี่ยวกับแบตมันน่าจะตืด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 ก่อน
กด กด ใช่
น่าจะ go home
ใช่มันน่าจะมีอะไรแจ้ง
แบตเสื่อมไหมอย่างที่เขาตั้งความสังเกตแบตเสื่อม
แบตยังไม่เสื่อมแบตยังใช้กดยังไฟติดอยู่เลยนี่
แล้วทำไมคิดว่าไม่เสื่อมเพราะ
ก็ไม่รู้กดกดแล้วยังไฟมันยัง
ไม่ได้ชาร์จแบตมาไหม
โอ้โหเหลือสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
เออบางคนแบตเสื่อมหรือเปล่า
อืม
คนเขาว่าไงแต่เราบอกว่าเราชาร์จแบตมา ไม่น่าจะเสื่อม
ไม่มันบินแล้วสักตั้ง
อ๋อ
สามสามสี่ช็อตแล้ว
ที่ผ่านมาก็บินมาตลอด
ใช่
บินหลายที่มาไม่ได้เสื่อม
ไม่เดือ
ตอนนั้นกี่เปอร์เซ็นต์ก่อนจะตก
สามสิบ สามสิบฝ่าฝ่า
เหรอก็วูบลงมาเลย
รูดลงไปเลย
จังหวะตอนนั้นมองหน้าจออยู่เห็นหน้าจออะไรสุดท้ายพี่ความรู้สึกตอนนั้นมันเห็นอะไรอ่ะ ตอนที่ดูหน้าจออยู่ใช่ไหม
น่ะ
ดูอยู่เห็นว่ายังเห็นองค์องค์
มันมีมันจะมีผ่านตอนนั้นอ่ะคือช็อตสุดท้ายจะลงแล้ว
จะผ่านรอยพระบาทอยู่
มันมีหมอกผ่านหมอกไป
อ่าอ่าอ่า
พอผ่านหมอกไปปุ๊บมันก็จะไปเห็น รอยพระบาทก็เขาก็จะหยุดตรงนั้นแหละเพื่อจะลง เพื่อจะเอาภาพเนี่ยลงมาแล้วก็ส่งมา แต่ก็เรียบร้อย ไม่ล่วงเลย
ตอนนั้นคือบินอยู่ตรงตรงจุดนั้นนี่สูงมากไหม
สูงสูง
อยู่เหนือรอยพระบาทไหมหรือว่าอยู่ข้างๆหรือว่ากำลังจะเดินจะข้าม
เหนือเลยเหนือรอยพระบาทเลย
อ่า
อ่า
เห็นเราเห็นในมอนิเตอร์เห็นรอยพระบาท
ใช่
สูงประมาณเท่าไหร่พี่
จะน่าจะตึกเป็นสิบชั้นแหละ
เหรอแล้วตอนนั้นคือมีหมอกมาเหรอหมอกมันไหลมา
ไม่เราเราบินบินผ่านหมอกมาจากจากป่าเพื่อภาพระยะไกลอ่ะแล้วก็บินผ่านหมอกพอบาทผ่านหมอกมาปุ๊บก็
บินผ่านหมอก
อยู่เหนือเหนือรอยพระบาทเหนือหินแล้วก็ กำลังจะลงหยุดเพื่อจะลงก็ตุ๊บเลย
กำลังจะอยู่ตรงนั้นคือเก็บภาพแล้วก็จะลงเลย
ใช่
เรื่องมอเตอร์พี่อยู่ดีๆไอ้น้ำมันเกาะมอเตอร์เพราะหมอกเข้ามาปุ๊บบางคนบอกมอเตอร์ปุ๊บ
สี่ตัวนะมันน่าจะถ้ามอเตอร์ถ้าถ้าอีกตัวดับ ถ้าอีกตัวดับหรือสองตัวดับอีกตัวมันจะต้องหมุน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 
มอเตอร์มีตั้งสี่ตัว
ใช่
มันต้องหมุนควง
มันมีทำงานอยู่สองชุดด้วยกันชุดชุดเอียงซ้ายเอียงขวากับชุดบินขึ้นใช่ไหม
อ๋อแล้วทำไมถึงไม่เห็นภาพสุดท้ายทำไมภาพได้แค่นั้นภาพตอนที่ร่วงลงมาทำไมถึงไม่มีพี่ตอนหล่นตอนอะไรลงมา
เออ อันนี้ไม่รู้เลย
record ตลอดใช่ไหมไม่ได้ pause
record ตลอด
ความกดอากาศอ่ะบางคนบอกว่าลดระดับเพดานลงมาเร็วจริงไหมตอนนั้นพี่ลดลงปะ ได้ลดลงมาไหมอย่างเงี้ยที่เขาบอกลดเพดานลง
คือบินผ่านหมอกไปยังกะว่าจะลดลงเพื่อค่อยๆลง
แล้ว ตอนบินยังไม่ได้ลดลงอย่างนี้ใช่ไหม
ยัง
บินอย่างนี้ แล้วก็หล่นเลย
อ่า
บางคนบอกว่าที่เขาตั้งข้อสังเกตนะคืออยู่ระดับเพดานเนี้ยแล้วลงมาเร็วๆมันเกิดอาการวูบ ใช่ไหมตอนนั้นทำไหม
ยังไม่ได้ลง
ลงเอง
ลงเอง
ก็อาจจะเป็นเรื่องทางวิทยาศาสตร์ก็ได้อาจจะเป็นเรื่องของเขา เขามันสูงเรื่องของลม
แต่ก่อน
เรื่องของลมเรื่องของหมอก
ใช่
ทำให้เข้าไปที่แบตหรือว่าเรื่องของสภาพอากาศที่เราลดระดับลงต่ำ
อ่า
เร็วกันไปนี่อันนี้อันนี้พอมาคิดทีหลังแล้วมันก็เป็นไปได้ไหมพี่
เราก็อาจจะเป็นแต่ไม่มีความรู้เรื่องนี้แต่ที่รู้ๆว่ามันก่อนหน้านี้มันมีอีกหนึ่งลำที่ตกใกล้ๆกัน
นานยัง
ก็เขาบอกเห็นปีที่แล้วตก
ตกเพราะตอนนั้น
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันตกมาแบบนี้เลย ใกล้ๆกัน
อ๋อ
อ๋องั้นไม่เกี่ยวกับดวงแล้ว
แต่ตอนนี้ก็คือ ไม่รู้ว่าใครเชื่อไม่เชื่อแต่เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะ
ไม่ว่า
ก็ขอบคุณทุกคำวิจารณ์นะครับ ที่วิจารณ์เข้ามา
พี่พี่จานโอ้โห
ดังเขาบอกว่าสร้างกระแสเปล่าเป็นเพราะเขาคิชฌกูฏปีนี้ไม่ดังก็เลยอยากจะให้ดัง
อืม โอ้แล้วใครรับผิดชอบเราโดน
เออใครจะอยากเสียหายเนาะ
ใครอยากเสียหายอ่ะ
เออ เคราะห์ดีที่ไม่โดนคน
ที่ไม่โดนคน
ถือว่าเป็นบทเรียนเนาะ
ตอนลงนะ พอพอมันลงมาตุ๊บได้ยินเสียงนะแล้วก็จับมาแล้วยังเหวอใช่ไหม
อ่า
แล้วก็ ขนลุกเลยเพราะว่า ไม่ได้ว่าเป็นอะไรขนลุกเพราะว่ากลัวโดนหัวคน
จังหวะนั้นนะนะ
อืม
กี่วินาทีที่รู้สึกว่ามันหล่นมาตรงนั้นอ่ะ
มันมันได้ยินเสียงอ่ะ วืด
โดนด่าอีกลง
แล้วมันกำลังตุ๊บ
อ่า
อ่าน่าจะอยู่ประมาณสัก น่าจะประมาณสัก หกวิเจ็ดวิอะไรประมาณ
ตอนนั้นคิดอะไรวินาทีนั้นคิดอะไรในแวบแรกเลยคิดอะไร
ทำไมมันหล่น
หกเจ็ดไหม
อ่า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 
เออทำไมมันถึงหล่น
อ่าอ่าอ่า
ก็คิดว่ามันใครยิงโดนเราหรือว่า
อืม
อ่า เออไม่คิดว่านกเพราะมันอยู่สูงอ่ะอย่างพระเขาบอกหรือพระหรือใครก็ไม่รู้บอกได้ได้ขอหรือเปล่า
อ้าว
นึกในใจเออไม่ได้ขอจริงๆก็ยกมือไหว้เลย
แล้วตอนนั้นทำยังไง อ๋อ
แต่มันหล่นไปแล้ว
ยกมือไหว้
ไม่ทันแล้ว
อ๋ออาจจะเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะเนาะ ไม่เชื่อก็ว่ากันไป
แต่ว่า พังแหลกเลย
แหลกเลย
แหลกเลยใช้ไม่ได้อันไม่ได้
สภาพเละเลย
ก็ยังดีก็ ดีมันถัดจากรอยพระบาทประมาณสักเมตรครึ่ง แล้วคนก็กำลังนั่ง นั่งไหว้รอยพระบาทอยู่ ก็ตกข้างๆนั่นแหละห่างจากหัวคนครึ่งเมตร
อ่า
ยังโชคดี
ความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันนะครับโปรดใช้จักรยานในการรับชม ไม่ได้ว่าใครครับ แต่ทำให้ คนเข้ามากดไลค์แฟนเพจเยอะมากขอบคุณมากครับสาธุ
ยาวจัง
เขาจะด่าไหม
ไม่ด่าหรอกก็เราไม่ได้อะไร
ก็เขาจะด่า
ใครเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่ต้องบูลลี่แต่ขอบคุณนะครับเห็นคอมเมนต์บ้างไม่กล้าอ่าน
ก็จะพยายาม
ทำใจไม่ได้
ก็จะพยายามไปเปิดดูนะจะเห็นภาพสุดท้ายอ่ะ
เออ
ก็มันไม่มี
โอเคแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคล